นี่ก็มี อันนี้ย่างสุกแล้วนะคะเนาะย่างสุกแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็น จอปูจอกุ้งเนาะค่ะเนาะ ปิ้งไก่นะคะ ปิ้งไก่ไส้กรอกก็มีนะคะ ทุกคนค่ะอันนี้ก็ไส้กรอกค่ะน่าทานมากนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ทำนะคะเราก็พามาเลือกซื้อกับข้าวนะคะ ก็มีซุปหน่อไม้นะคะเนาะ มีหลายอย่างนะคะ ทุกคนมีลาบมี ซุปหน่อไม้ มีขนมนะคะ ขนมของหวานก็มีนะคะ ทุกคนจ้ะ จะพามาเลือกซื้อนะคะเนาะวันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวนะคะ ทุกคน ทำโอทีนะคะเนาะเลิกดึกกับข้าวก็เลยไม่ได้ทำนะคะเนาะ ถ้าเราทำกับข้าวตอนกลางคืนก็จะได้ทานตอนเช้าด้วยนะคะ นี่ก็มี อันนี้ย่างสุกแล้วนะคะเนาะย่างสุกแล้วนะคะ ไส้กรอกนะคะ มีปิ้งไก่เนาะค่ะเนาะ ปิ้งไก่แล้วก็มี จ้อปู กุ้งก็มีนะคะ ทุกคนค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ มานะคะ ทุกคนมา ซื้อกับข้าวด้วยกันค่ะ มาซื้อกับข้าว ด้วยกันนะคะวาสนาก็จะพามา ซื้อกับข้าวนะคะเนาะวันนี้ค่ะแด้ก็มีนะคะดักแด้ก็มีค่ะ ทุกคนอาหารบ้านเราเนาะ ทานกับข้าวเหนียว ร้อนๆนะคะ อร่อยทุกเมนูนะคะ มานะคะ ทุกคนมา ซื้อกับข้าวด้วยกันค่ะ มาซื้อกับข้าว ด้วยกันนะคะวาสนาก็จะพามา ซื้อกับข้าวนะคะเนาะวันนี้ค่ะไส้กรอกนะคะ มีปิ้งไก่เนาะค่ะเนาะ ปิ้งไก่แล้วก็มี จ้อปู กุ้งก็มีนะคะ ทุกคนค่ะ มาทานด้วยกันนะคะหานะคะ หลายอย่างนะคะ ทุกคน มาทานด้วยกันนะคะ เพื่อนๆจะเลือกซื้ออะไรก็แวะมาเลือกซื้อด้วยกันนะคะ ทุกคนค่ะ มาเลือกซื้อด้วยกันค่ะอันนี้ก็มาทานหลายอย่างนะคะ ทุกคนหลายอย่างหลายเมนู นะคะก็จัดสรรมาให้เลือกดูนะคะ ใครชอบเมนูไหนก็เลือกได้นะคะ ทุกคนค่ะ เลือกได้จ้า นี่ก็เป็น จอปูจอกุ้งเนาะค่ะเนาะ ปิ้งไก่นะคะ ปิ้งไก่ไส้กรอกก็มีนะคะ ทุกคนค่ะนี่ก็ไส้กรอกค่ะน่าทานมากนะคะ หลายอย่างนะคะ ทุกคนหลายอย่างหลายเมนู นะคะก็จัดสรรมาให้เลือกดูนะคะ ใครชอบเมนูไหนก็เลือกได้นะคะ ทุกคนค่ะ เลือกได้จ้า แด้ก็มีนะคะ ดักแด้ก็มีค่ะ ทุกคนอาหารบ้านเราเนาะ ทานกับข้าวเหนียว ร้อนๆนะคะ อร่อยทุกเมนูนะคะ ไส้กรอกนะคะ มีปิ้งไก่เนาะค่ะเนาะ ปิ้งไก่แล้วก็มี จ้อปู กุ้งก็มีนะคะ ทุกคนค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ หลายอย่างนะคะ ทุกคนหลายอย่างหลายเมนู นะคะก็จัดสรรมาให้เลือกดูนะคะ ใครชอบเมนูไหนก็เลือกได้นะคะ ทุกคนค่ะ เลือกได้จ้า คนก็กำลังเลือกกันอยู่นะคะ ทุกคนหลายคนนะคะ ซื้อกับข้าวตอนเช้าๆนะคะเนาะบางคนก็ไม่ได้ทำก็แวะซื้อนะคะ คนก็นึ่งข้าวมาหุงข้าวมาก็แวะซื้อไก่ย่างนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ทุกคน นี่เลยค่ะ อาหารบ้านๆเรานะคะ ทุกคน มาเลือกซื้อไปทานได้นะคะ ทุกคนค่ะ ไก่ย่างนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ทุกคน นี่เลยค่ะ อาหารบ้านๆเรานะคะ ทุกคน มาเลือกซื้อไปทานได้นะคะ ทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะ อร่อยนะคะ นี่ก็เป็นผัดกะเพราเครื่องในนะคะเนาะขนมขบเคี้ยวค่ะ มีขนมนะคะ มีไข่ข้าวด้วยนะคะ ทุกคน ขอเนาะวันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวนะคะ ทุกคน ทำโอทีนะคะเนาะเลิกดึกกับข้าวก็เลยไม่ได้ทำนะคะเนาะ ถ้าเราทำกับข้าวตอนกลางคืนก็จะได้ทานตอนเช้าด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ อร่อยนะคะ นี่ก็เป็นผัดกะเพราเครื่องในนะคะเนาะหลังทางปิ้งย่างนะคะเนาะมีปิ้งย่างนะคะ มีหลายอย่างนะคะปิ้งปลาดุกมี ทุกคนค่ะ อร่อยนะคะ นี่ก็เป็นผัดกะเพราเครื่องในนะคะเนาะคนก็กำลังเลือกกันอยู่นะคะ ทุกคนหลายคนนะคะ ซื้อกับข้าวตอนเช้านะคะเนาะบางคนก็ไม่ได้ทำก็แวะซื้อนะคะ คนก็นึ่งข้าวมาหุงข้าวมาก็แวะซื้อ คนก็กำลังเลือกกันอยู่นะคะ ทุกคนหลายคนนะคะ ซื้อกับข้าวตอนเช้านะคะเนาะบางคนก็ไม่ได้ทำก็แวะซื้อนะคะ คนก็นึ่งข้าวมาหุงข้าวมาก็แวะซื้อ อันนี้ก็ไม่ได้ทำนะคะก็พามาเลือกซื้อกับข้าวนะคะ ก็มีซุปหน่อไม้นะคะเนาะ มีหลายอย่างนะคะ ทุกคนมีลาบมี ซุปหน่อไม้ ขนมขบเคี้ยวค่ะ มีขนมนะคะ มีไข่ข้าวด้วยนะคะ ทุกคน อย่างนะคะ ทุกคนนี่ก็มีมาฝั่งนี้ก็มีย่างปลาดุกนะคะเนาะ ปลาดุกย่างร้อนๆนะคะ อร่อยนะคะ ทุกคนปลาดุกย่างร้อนๆแล้วก็ ไก่ย่างนะคะปลาดุกย่าง มีผัดมีแกงเนาะค่ะเนาะ มีผักดองด้วยนะคะ ผักดอง ก็น่าอร่อยนะคะ ทุกคนหลายอย่างนะคะ อยู่ร้านประจำของวัดมานะคะ ทุกคนมา ซื้อกับข้าวด้วยกันค่ะ มาซื้อกับข้าว ด้วยกันนะคะวาสนาก็จะพามา ซื้อกับข้าวนะคะเนาะวันนี้ค่ะทุกคนมาเลือกซื้อได้นะคะ มีกับข้าวแบบกับข้าวบ้านๆเรานะคะเนาะกับข้าวทาง บ้านๆเรานะคะปิ้งย่างซุปนะคะ หลายคนกับข้าวเหนียวร้อนนะคะเนาะย่างสุกใหม่ๆหอมๆร้อนๆนะคะ ทุกคนอร่อยมากนะคะ นี่แหละค่ะ ก็มีดักอย่างนะคะทุกคนนี่ก็มีมาฝั่งนี้ก็มีย่างปลาดุกนะคะเนาะ ปลาดุกย่างร้อนๆนะคะ อร่อยนะคะ ทุกคนปลาดุกย่างร้อนๆแล้วก็ ไก่ย่างนะคะปลาดุกย่าง สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนค่ะ วาสนาจะพามาเลือกซื้อกับข้าวซื้อของหวานซื้อขนมนะคะ วันนี้ค่ะ มานะคะ ทุกคนมา ซื้อกับข้าวด้วยกันค่ะ มาซื้อกับข้าว ด้วยกันนะคะวาสนาก็จะพามา ซื้อกับข้าวนะคะเนาะวันนี้ค่ะไส้กรอกนะคะ มีปิ้งไก่เนาะค่ะเนาะ ปิ้งไก่แล้วก็มี จ้อปู กุ้งก็มีนะคะ ทุกคนค่ะ มาทานด้วยกันนะคะแด้ก็มีนะคะดักแด้ก็มีค่ะ ทุกคนอาหารบ้านเราเนาะ ทานกับข้าวเหนียว ร้อนๆนะคะ อร่อยทุกเมนูนะคะ ไก่ย่างนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ทุกคน นี่เลยค่ะ อาหารบ้านๆเรานะคะ ทุกคน มาเลือกซื้อไปทานได้นะคะ ทุกคนค่ะ เช้านี้ก็ ไม่ได้ทำกับข้าวนะคะเนาะก็จะมาเลือกซื้อกับข้าวนะคะ อยู่ข้างนอกนะคะเนาะ ก็มาดูขนมนะคะ นี่ก็มีขนมขบเคี้ยวนะคะ ของกินเล่นนะคะ มีผัดมีแกงนะคะเนาะ มีผักดองด้วยนะคะ ผักดอง ก็น่าอร่อยนะคะ ทุกคนหลายอย่างนะคะ อยู่ร้านประจำของวัดสันขอเนาะวันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวนะคะ ทุกคน ทำโอทีนะคะเนาะเลิกดึกกับข้าวก็เลยไม่ได้ทำนะคะเนาะ ถ้าเราทำกับข้าวตอนกลางคืนก็จะได้ทานตอนเช้าด้วยนะคะแด้ก็มีนะคะดักแด้ก็มีค่ะ ทุกคนอาหารบ้านเราเนาะ ทานกับข้าวเหนียว ร้อนๆนะคะ อร่อยทุกเมนูนะคะ ทางปิ้งย่างนะคะเนาะมีปิ้งย่างนะคะ มีหลายอย่างนะคะ ปิ้งปลาดุกมีคนกับข้าวเหนียวร้อนนะคะเนาะย่างสุกใหม่ๆหอมๆร้อนๆนะคะ ทุกคนอร่อยมากนะคะ นี่แหละค่ะ ก็มีดักของเนาะวันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวนะคะ ทุกคน ทำโอทีนะคะเนาะเลิกดึกกับข้าวก็เลยไม่ได้ทำนะคะเนาะ ถ้าเราทำกับข้าวตอนกลางคืนก็จะได้ทานตอนเช้าด้วยนะคะอย่างนะคะทุกคนนี่ก็มีมาฝั่งนี้ก็มีย่างปลาดุกนะคะเนาะ ปลาดุกย่างร้อนๆนะคะ อร่อยนะคะ ทุกคนปลาดุกย่างร้อนๆแล้วก็ ไก่ย่างนะคะปลาดุกย่างมานะคะ ทุกคนมา ซื้อกับข้าวด้วยกันค่ะ มาซื้อกับข้าว ด้วยกันนะคะวาสนาก็จะพามา ซื้อกับข้าวนะคะเนาะวันนี้ค่ะหลายอย่างนะคะ ทุกคนหลายอย่างหลายเมนู นะคะก็จัดสรรมาให้เลือกดูนะคะ ใครชอบเมนูไหนก็เลือกได้นะคะ ทุกคนค่ะ เลือกได้จ้า แด้ก็มีนะคะดักแด้ก็มีค่ะ ทุกคนอาหารบ้านเราเนาะ ทานกับข้าวเหนียว ร้อนๆนะคะ อร่อยทุกเมนูนะคะ กับข้าวไปทานนะคะ ทุกคน น่าอร่อยทุกเมนูค่ะ ทุกคน มาเลือกซื้อด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชม เจอกันคลิปหน้าทุกคนมาเลือกซื้อได้นะคะ มีกับข้าวแบบกับข้าวบ้านๆเรานะคะเนาะกับข้าวทาง บ้านๆเรานะคะปิ้งย่างซุปนะคะ หลายอย่างนะคะทุกคนนี่ก็มีมาฝั่งนี้ก็มีย่างปลาดุกนะคะเนาะ ปลาดุกย่างร้อนๆนะคะ อร่อยนะคะ ทุกคนปลาดุกย่างร้อนๆแล้วก็ ไก่ย่างนะคะปลาดุกย่างของน้องวันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวนะคะ ทุกคน ทำโอทีนะคะเนาะเลิกดึกกับข้าวก็เลยไม่ได้ทำนะคะเนาะ ถ้าเราทำกับข้าวตอนกลางคืนก็จะได้ทานตอนเช้าด้วยนะคะไก่ย่างนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ทุกคน นี่เลยค่ะ อาหารบ้านๆเรานะคะ ทุกคน มาเลือกซื้อไปทานได้นะคะ ทุกคนค่ะแด้ก็มีนะคะดักแด้ก็มีค่ะ ทุกคนอาหารบ้านเราเนาะ ทานกับข้าวเหนียว ร้อนๆนะคะ อร่อยทุกเมนูนะคะ มีขนมนะคะ ขนมของหวานก็มีนะคะ ทุกคนจ้ะ เดี๋ยวนาจะพามาเลือกซื้อนะ สวัสดีจ้า เพื่อนๆทุกคนค่ะ วาสนาจะพามาเลือกซื้อกับข้าวซื้อของหวานซื้อขนมนะคะ วันนี้ค่ะ อันนี้ก็ไม่ได้ทำนะคะเราก็พามาเลือกซื้อกับข้าวนะคะ ก็มีซุปหน่อไม้นะคะเนาะ มีหลายอย่างนะคะ ทุกคนมีลาบมี ซุปหน่อไม้ นี่ก็มี อันนี้ย่างสุกแล้วนะคะเนาะย่างสุกแล้วนะคะขอเนาะวันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวนะคะ ทุกคน ทำโอทีนะคะเนาะเลิกดึกกับข้าวก็เลยไม่ได้ทำนะคะเนาะ ถ้าเราทำกับข้าวตอนกลางคืนก็จะได้ทานตอนเช้าด้วยนะคะมีขนมนะคะ ขนมของหวานก็มีนะคะ ทุกคนจ้ะ เดี๋ยวนาจะพามาเลือกซื้อนะขนมขบเคี้ยวค่ะ มีขนมนะคะ มีไข่ข้าวด้วยนะคะ ทุกคน สวัสดีจ้า เพื่อนๆทุกคนค่ะ วาสนาจะพามาเลือกซื้อกับข้าวซื้อของหวานซื้อขนมนะคะ วันนี้ค่ะ แด้ก็มีนะคะ ดักแด้ก็มีค่ะ ทุกคนอาหารบ้านเราเนาะ ทานกับข้าวเหนียว